ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงเหรอ
พี่บอยถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยน้องอยากถ่ายรูปด้วย
ซึ่งพี่บอยเนี่ยเป็นนักร้องในดวงใจของเพชรนะคะ
ใครจะไปคิดว่าชีวิตนี้ของเพชรจะได้มานั่งกินข้าวกับศิลปินที่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆ นี่มันที่สุดของคำว่าคอมพลีทชีวิตติ่ง เพราะคลิปนี้เพชรพามาบุกร้านชาบูคิงของพี่บอยและพี่เจี๊ยบบอกตรงๆเลยว่ายิ่งกว่าฝันที่เป็นจริง
ได้เลยครับ
ใช่ค่ะเราไม่ได้ไข่เลยค่ะ
บริการ
โอ้โหคำเดียว
ดูแลอย่างคิงเพราะเราคือชาบูคิง
ดูแล ถ้าจะกลืนได้อีกแล้วเนื้อหนึ่งเนื้ออร่อยสองน้ำจิ้มมีความกลมกล่อม
นี่
มีรสเผ็ดขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้เผ็ดโดดจนเกินไปอุ้ยพี่บอยนี่มันคือเนื้อสองชิ้นประกบกันนี่ว่าละลายละลายจริงอันนี้
ใช่
เขินจนเก็บอาการไม่อยู่
ปันหยิบหนังสือเล่มนั้นมาให้หน่อยดิจะบอกว่ามี
ชื่ออะไรนะ
ไปค้นในเก๊ะมา
คลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นคลิปที่เพชรตื่นเต้นแล้วก็ประหม่ามากที่สุดคลิปหนึ่งตั้งแต่ทำ YouTube มาเลยค่ะ <sighs> เพราะว่าเพชรจะได้ไปถ่ายคลิปกับพี่บอย Peacemaker ค่ะทุกคน ซึ่งพี่บอยเนี่ยเป็นนักร้องในดวงใจของเพชรนะคะ ตั้งแต่อยู่ม.1 ค่ะ จนถึงตอนนี้อายุ 30 บวกนะคะ พี่บอยก็ยังแบบเป็นที่หนึ่งในใจอยู่เหมือนเดิมอะแล้ววันนี้คือเราจะได้ไปถ่ายคลิปกับพี่บอยคือแบบ เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมร้านชาบูคิงของพี่บอยพี่เจี๊ยบกันที่พระราม 9 ค่ะ และเดี๋ยวเจอกันนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe คอมเมนต์คุยกับเพชรได้นะคะ 300,000 sub รออยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นนะทุกคน
นี่ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอยคือเพชร <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะวันนี้
โอ้โห ดีใจมากที่เพชรมาหานะครับวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะคือเจอพี่บอยมาตั้งแต่อยู่ม.1 นะ
<laughs> โอ้โหนานมากจนตอนนี้
จนตอนนี้30บวก
<laughs>
<laughs> ก็นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้มากินข้าวกับพี่บอยนะ
โอ้โห เป็นเกียรติมาก
ฝากพี่บอยด้วยค่ะเพราะว่าเพชรอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เฮ้ยรู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้สึกตื่นเต้นมาก
ไปครับเชิญครับ
เชิญค่ะอ๋อโอเคค่ะเชิญตัวเองไปค่ะ
เชิญครับ <laughs>
<laughs> อันนี้เราอยู่ที่สาขาพระราม 9ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ที่ชาบูคิงพระราม 9ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่บอยแนะนำร้านหน่อย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยสบายสบาย
เนี่ย เริ่มเลยฮะ
เริ่มเลยสบายสบาย
ได้ร้านก็ชื่อชาบูคิงนะครับอันนี้เป็นที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสาขาพระราม9 ซอย37 จริงๆตอนนี้มีอยู่2สาขาก็คือสาขาศาลายาใกล้ๆกับมหาลัยมหิดล
อืม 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 หนึ่ง จะบอกว่าไปกินตั้งแต่อโศกสาขาแรก
โอ้โห
แฟนพันธุ์แท้ปะบอกชวนเพื่อนๆว่าแบบเออมึงกูอยากไปกินร้านพี่บอยเอาไปกับกูหน่อย
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นไปกับเพื่อน4 คนจำได้แล้วตั้ง้แต่พี่บอยเป็นคนเสิร์ฟน้ำซุปเองอะ
โอ ใช่เพราะสาขาแรกคือทำอะไรกันแบบไม่ค่อยเป็นเลยใหม่มากตอนนั้นก็คือเดินเสิร์ฟกันเอง
ใช่ แล้วอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆจากนักร้องอะพี่บอยมาเปิดร้านอาหารแล้วมาเปิดชาบูอะ
จริงๆโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกว่ามันเริ่มจากพี่เจี๊ยบเขาเป็นคนชอบทำชาบูกินที่บ้าน
อืม
ชอบทำเองแล้วก็นางจะชอบซื้อแบบซอสตัวนี้มาผสมอันนี้มาอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะออกมาเป็นน้ำซุปแล้วเราก็กินทีไรมันก็แบบเฮ้ยมันอร่อย
อืม
เวลามีเพื่อนๆมาบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เจี๊ยบเขาจะชอบทำน้ำซุปให้เพื่อนๆกินจนแบบเป็นเมนูที่เวลาใครที่มาบ้านก็บอกว่าเจี๊ยบทำชาบูนะวันนี้เจี๊ยบต้องทำชาบูนะก็เลยเป็นที่มาแบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบเฮ้ยหรือว่าฉันจะเปิดได้
อืม อ่า
อะไรอย่างนี้
งั้นนอกจากชาบูอะแบบที่ร้านมีขายอะไรอีกไหม
จริงๆเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่เพชรรู้ก็คือสาขาแรกเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ที่อโศกเนี่ยเป็นชาบูอย่างเดียว
อืม อืม
พอเราขยายไปเรื่อยๆครับเรามีความรู้สึกว่า target ของร้านอ่ะเป็นเหมือนแบบหลายๆ generation มาที่ร้านเนี่ยนอกจากชาบูแล้วคุณยังสามารถกินอาหารญี่ปุ่นได้ด้วยกินอาหารจานเดียวได้ด้วยหรือคุณมาคนเดียวคุณก็นั่งกินได้อะไร
อืม อืมเพราะว่าเมื่อกี้ไปแอบดูเมนูว่ามันไม่ได้มีแค่ชาบูมันยังมีซูชิมีโรมีข้าวแบบมีหลายอย่างเลยอ่ะโอ้
ใช่ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เฮ้ย
มีเนื้อมาเสิร์ฟครับไว้ตรงนี้ได้ครับ
นี่มันไซส์อะไรอะคะใหญ่ขนาดนี้
อันนี้เรียกว่า king size ครับ
ใหญ่มากทุกคนคือดูเนื้อนี่มันใหญ่กว่าหน้าอีกอะโอเคพี่บอยแนะนำเมนูหน่อยว่าวันนี้แบบมีอะไรมาเสิร์ฟให้ชิมบ้าง
<laughs> โห อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนหนึ่งเท่านั้น
นี่ก็คือเยอะมากแล้วอะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อวากิว A4 นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหมูผสมกับเบคอน
อืม
อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อวากิว burn ไฟอันนี้เป็น spicy แซลมอน crunchy มากิโอ้โหชื่อยาวมากแล้วก็นี่เป็น
น่ากินมาก
เอบิ crunchy มากิครับอันนี้เป็นแซลมอนอาบุริมากิ ส่วนอันนี้แบบทำมาเพื่อชาวไทยโดยเฉพาะ
ให้ดูเป็นสลัดใช่ไหมอะ
เป็นสลัดแต่ว่าสลัดหนังปลาเดี๋ยวกลัวจะเบื่อเนื้อแซลมอน <laughs> ก็เลยแบบทำมาเป็นหนังปลาแซลมอน
อุ้ยเพชรว่าดีเพราะว่ามันเหมือนมีความเผ็ดความเปรี้ยวรสชาติของไทยๆมาตัดเลี่ยน
ยำไทยครับ ใช่ใช่ ไข่ไก่ที่เราเอามากินกับ
อ่า
กับตัวชาบูเนี่ยจริงๆแล้วแต่ความชอบบางคนก็
อืม
จริงๆถ้าจะเอาแบบญี่ปุ่นแบบ original เลยก็ต้องเป็นไข่ดิบนะแล้วก็จุ่มเลยตัวนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราใช้ไข่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยครับ
อ่าค่ะ ใช่ อืมกินดิบได้แน่นอน
กินดิบได้แน่นอนครับ
น้ำจิ้มมีอะไรบ้างคะพี่บอย
เวลาพี่กินเองอ่ะพี่จะกินไข่ดิบใช่ป่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพอนสึครับ
อ่ะฮะ อืม
ครับ เวลาพี่กินเองใช่ไหมครับพี่ก็จะใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่พริกครับพริกกระเทียมนี่เป็นแบบชาวไทยเลยแต่อันนี้จะเป็นใช้เท้าผสมกับแครอทครับ
อันนี้เป็น ฮะ
ชาวไทยก็จะนี่เลยครับ
กระพริกกระเทียมใช่ไหม
พริกกระเทียม
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มากินแล้วติดความเป็นสุกี้แบบชาวไทยอ่ะ
อืม
ตอนเปิดร้านใหม่ๆก็จะมีคุณพี่คุณน้าคุณอาบอกน้องน้องไม่มีน้ำจิ้มสุกี้เหรอแต่เราก็ไม่อยากให้มันเป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบนั้น
อ่า
เราก็เลยคิดเองอันนี้ชื่อชาบูคิงสไปซี่
อืมเดี๋ยวต้องลองชิมเลยค่ะ
นะครับ อันนี้เวลากินพี่เจี๊ยบเขาจะชอบกินอันนี้ครับ
อันนี้พี่เจี๊ยบเป็นคน QC ไหมคะ
เป็น คนคิดเองเลยครับนางเป็นคนคิดอันนี้เลยครับก็จะแล้วแต่เลยว่าจะใส่พริก
หน้าตาดูเผินๆอาจจะเหมือนแบบซอสพริกแบบศรีราชาเนอะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่ามันจะมีความเผ็ดความหวานของมันอยู่แล้วก็จะแล้วแต่คนเลยครับบางคนก็ใส่กระเทียมบางคนใส่แต่พริกอะไรอย่างเงี้ย
ปกติพี่บอยชอบกินน้ำใสหรือว่าสุกี้คะ
ชอบกินน้ำดำครับสุกี้
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
น้ำซุปดำของเราเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมากนะครับ
ว่า
ทุกคนมากินแล้วจะชอบขอกลับ ขอน้ำซุปกลับ
อืม
<laughs> ขอน้ำซุปกลับบ้านด้วย
แสดงว่ามันต้องอร่อย
เพราะว่าน้ำซุปของเราเนี่ยกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับสมมติเรากินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยบางที่เนี่ยจะต้องเติมน้ำเปล่า
เพราะมันแบบเข้มข้นมาก
มันจะเค็มใช่ไหมครับของเราเนี่ยซดไปได้เรื่อยๆเลยครับ
แสดงว่าน้ำดำที่นี่แบบว่าทำให้สดได้
ไม่เค็มใช่ครับโลโซเดียมน้ำจิ้มเยอะนิดนึงนะฮะที่ร้าน
แสดงว่าเหมือนแบบมีความวาไรตี้ให้เลือกจิ้มได้ตามใจชอบเลย
ใช่ ตอนทำร้านเนี่ยคิดว่าโต๊ะใหญ่แล้วนะ
แต่มันไม่พอ
แต่พอทำมาจริงๆคือแบบไม่เคยพอวางเลยอ่ะ
อันนี้ของพี่มันก็ 18 นิ้วแล้วว่า
อันนี้มันกินที่มาก ใช่ใช่มันใหญ่มาก
เออนี่แผ่นมันใหญ่ไม่เป็นไรค่ะรีบลงเลยค่ะ
เอ้ยขาดอ่ะ
แผ่นมันใหญ่จริงๆอ่ะคือมันใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะ เฮ้ยทำได้
เฮ้ยโห
เฮ้ยทำได้วะ
ไปเปิดร้านชาบู
ชอบกินชาบูมาก
แล้วบ้านใกล้ด้วยที่หลังมาบ่อยๆมาเลยมาเลยครับ
ได้เดี๋ยวจะพาที่บ้านมากินเลยค่ะ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากเดอะไนน์เนอะอยู่ก่อนถึงเดอะไนน์นิดเดียว
ใช่ อยู่ซอย37นะครับ
ใช่
โหต้องให้เพชรก่อน
ให้เพชรกินก่อนเลยเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ
ใส่เลยไข่เลยนะ
<laughs> ใช่ใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ
ได้เลยครับ บริการ
โอ้โหคำเดียว
ดูแลอย่างคิงเพราะเราคือชาบูคิง
ดูอะไรอย่าง โอเคมันใหญ่จริงๆอ่ะ
แล้วคนกำลังจะแต่งงานด้วยแล้วให้มากินอย่างนี้เนาะ เป็นไงครับ พูดไม่ออกเลยถึงกับพูดไม่ออกเลย
อืม คือ
โอ้โห
ละลายละลายจริงอันนี้
สุด ยอด
marbling score คือสูงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
นุ่มไขมันแทรกอย่างดีโอ้เนื้อเขาสไลด์มาความหนากำลังดีโอเคค่ะหมูใกล้ได้แล้วค่ะแต่หมูต้องกินสุกนะคะ <laughs> หมูเดี๋ยวไม่ใช่
หมูกินดิบไม่ได้นะ
เดี๋ยวหูดับนะคะเดี๋ยวพี่บอยร้องเพลงต่อไม่ได้
ดิบไม่ได้ใช่ซุปใส่ของเราก็จะเป็นซุปปลาโอ
ปลาโอ
ใช่
ช่วงนี้คิวงานแน่นไหมคะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆหน้าฝนก็จะ เปลี่ยนจากงานที่แบบเป็นงานกลางแจ้งเงี้ยก็จะต้องเป็นงานเป็นอีเวนต์ข้างในร่มบ้างอะไรเงี้ยเป็นผับบาร์ร้านอาหาร
อีเวนต์ ก็ไม่ได้ไปฟังพี่บอยร้องเพลงนานละจนวันนั้นที่เพชรได้ไปงานที่โรงแรมดุสิตแล้วก็แบบ
ในรอบกี่ปี
ที่ไม่ได้ฟังพี่บอยร้องสดเหรอ
น่าจะ 20 ปี
น่าจะ
คือตั้งแต่ม.1นั้นก็เพชรก็ไม่เคยฟังพี่ร้องอีกเลยอ่ะ
ไม่ใช่ พี่ปีสองยังไปตามพี่อยู่เลยเรายัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือเราจะได้ตามพี่บอยอ่ะในช่วงมัธยมเพราะเรายังพอจัดการเวลาตัวเองได้แล้วก็พอมปลายปั๊บอะแม่ก็เริ่มไม่ค่อยอะไรกับเราละเราก็อ่ะ
อ่า อ๋อเริ่มปล่อยแล้วฮะ
เริ่มปล่อยแล้วแต่พอเข้ามหาลัยมาเรียนหนักมันก็เลยเหมือนแบบ
อ
ซาซาลงแต่เราก็ยังติดตามนะคะ
ื ม แต่ภาพที่คุณแม่จูงมือเพชรมาเจอพี่ยังอยู่ใน มโนภาพของพี่อยู่เสมอ
จริงเหรอพี่จำได้เหรอ
จำได้ว่าเจอที่ไหนจำอะไรได้หมดเลย
เดี๋ยวให้พี่บอยเล่ากินคำนี้ก่อนแล้วให้พี่บอยเล่า
โอเคโอเค
มาเราจะกินอันนี้ด้วยกันน้ำจิ้มพอนสึดีกว่าเพชรเปลี่ยน
นี่เราจิ้มอันนี้บ้างจิ้มงาบ้าง จริงๆงาก็เป็นอีกน้ำจิ้มอีก favorite ของพี่อีกอันหนึ่งคือแต่พี่จะไม่เหมือนชาวบ้านคือพี่จะใส่กระเทียมด้วย ใช่
น้ำจิ้มนี้มันคือแบบปัจเจกจริงๆนะคะแต่ละคนคือปรุงไม่เหมือนกันคือเพชรอาจจะเป็นคนชอบกินพอนสึกับไข่
อืม
แบบไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยแบบว่าชอบกินแบบรสชาติของเนื้อจริงๆอ่ะให้พี่บอยเล่าให้ฟังค่ะ
อืม อืมอืม รู้สึกว่าเพื่อนจะแบบคลอดลูกมั้งที่โรงพยาบาลสมิติเวชแล้วทีนี้หลังจากเยี่ยมเพื่อนเสร็จเนี่ยมาซื้อขนมมานั่งกินข้าวร้านขนมเนาะร้านขนมตรง
<laughs> สุขุมวิท 49
ซอย 49 ใช่ แล้วก็จะมีคุณแม่เนี่ย จูงมือเด็กคนนึงเดินมา แล้วก็แต่แม่เรียกพี่ว่าพี่นะพี่บอย
จริงเหรอ
พี่บอยถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยน้องอยากถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เจอครั้งแรกนะก็คือทั้งตัวกระเปียกเลยกระเปียกมากๆเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็เป็นผมแบบผมบ๊อบอะผมบ๊อบเล็กแล้วก็จูงมือน้องชายมาอีกคนใช่ไปกัน3
ใช่ผมแบบ ใช่
คน
คือยังจำได้ทุกมันเวลาพูดถึงเขาก็จะพูดแบบเนี้ยวนๆไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะครับแต่เป็นภาพจำ
แสดงว่าพี่จำได้จริงๆอ่ะ
เป็นภาพจำใส่ชุดนักเรียนมาจนวันหนึ่งเห็นเพชรมาทำ ช่องของตัวเองอ่ะ
พี่เห็นได้ยังไงอ่ะ
เออพี่จำไม่ได้ว่าเห็นจากพี่ว่ายังไม่เห็น YouTube นะเห็นจากเพจก่อนปะไม่แน่ใจอ่ะ
เราพี่ก็จำได้ว่าคือเพชรเลยเหรอ
ใช่ เพราะหน้าแบบนี้มีคนเดียว
นี่คือคนเดียว อยากให้กินกับน้ำจิ้มอะไรคะอันนี้
อันนี้หรออยากให้ลองสไปซี่ใช่ใช่ใช่
สไปซี่ใช่ไหมโอเคได้ได้ได้จริงๆอ่ะจะ
สงสารทีมงานเพชรมากเลยอะทุกคนแบบเราดูกินมีความสุขมากแล้วก็คุยกันแล้วเขาก็แบบ
รู้ละเดี๋ยวกินชิ้นนี้เสร็จอ่ะแล้วเพชรจะชิมอันนี้อันนี้อันนี้แล้วเพชรจะให้น้องชิมละเพราะ
เมื่อกี้แอบได้ยินเสียงแบบ โอเคโอเคเพราะตอนนี้เสียงท้องร้องเราได้ยินละ
ว่าเดี๋ยวน้องเป็นลมกันละ
แต่เขาดูไม่รื่นเริงเลยนะตอนเราคุยกันนะเขาแบบเมื่อไหร่มึงจะคุยเสร็จสักที
<laughs>
หิวแล้ว เป็นไงครับ
แทบจะกลืนได้อีกแล้วเนื้อหนึ่งเนื้ออร่อยสองน้ำจิ้มมีความกลมกล่อม
นี่
มีรสเผ็ดขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้เผ็ดโดดจนเกินไป
เพราะว่าเราเป็นคนกินไม่เผ็ดเราก็เลยบอกพี่เจว่าอย่าทำเผ็ด
เหมือนกัน เฮ้ยดีอ่ะพี่บอยเฮ้ยเพชรว่าถ้าสมมติว่ากินชาบูไปสักพักแล้วเรารู้สึกว่ามันเลี่ยนอะไรอยากจะหาอะไรมาตัดรสให้มันเผ็ดขึ้นนิดนึงตัวนี้แนะนำน้ำจิ้มสไปซี่ค่ะ
นี่ได้เนาะ ส่วนน้ำจิ้มงาเราก็เอาไว้จิ้มกับเวลาเรากินกับน้ำซุปใสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ มาเพชรขอชิมอันนี้เลย เอบิคันชี่มากิ
ใช่ข้างในก็จะเป็นอะโวคาโดมีกุ้ง
อันนี้กินง่ายๆเลยอร่อย
กินง่ายๆกินง่ายๆ
ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีไม่เผ็ดมีรสของมายองเนสเข้ามาแล้วก็มีความ crunchy ของแป้งเทมปุระ
เป็นเมนูที่เวลาที่ ลูกค้าเนี่ยมีน้องๆตัวเล็กๆมาด้วยมีเด็กมาด้วยก็จะเป็นอันนี้ นี่เราก็จะเอาแซลมอนไปเผา แล้วก็เอาชีสโปะครับ
อันนี้คำใหญ่มาก
เวลากินทุกคนดูมีสมาธิกับเรามากเลยอ่ะ
นี่อยากจะให้ดูอันนี้ว่าคือเครื่องมันแน่นมากเมนูนี้คือแบบหนึ่งชิ้นก็คือจุกเลยนะแบบอิ่มมากอ่ะคือ
เป็นมื้อข้าวได้เลยอ่ะ
ใช่มันมีความคล้ายๆโอนิกิริเลยเครื่องแน่นมาก
ตัวซอสที่มันเป็นสไปซี่อ่ะเราก็คิดเอง
อันนี้ที่บอกว่าเป็นหนังปลาแซลมอน
ใช่เหมาะมากสำหรับเวลาที่แบบ ลูกค้าที่แบบมากินแล้วแบบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยก็จะอันนี้
อร่อยไม่เผ็ดเกินอีกแล้ว
ใช่
อาจจะบอกว่าเพชรเป็นคนกินเผ็ดไม่มากขนาดนั้นรู้สึกว่ารสชาติที่ร้านมันค่อนข้างดีเลย
อ่า อันนี้เผ็ดไหมถือว่าเผ็ดไหม
ไม่
ไม่เผ็ดใช่ปะ
เพชรกินได้ค่ะ ขอชิมเลยนะคะข้าวอันนี้
เอาเลยครับ แล้วตัวเธอก็ไม่ใหญ่ขึ้นเลยก็ตัวเท่านี้ตลอดเลยอ่ะ วุ้นแปลภาษาเหรอ
เนื้อนุ่มคือเนื้อเห็นว่าหนาพับมาใช่ปะแต่ว่ากัดแล้วมันขาดเลยค่ะแล้วก็มีไข่ไก่สดนะคะมาเพิ่มความหวานความนัวเมนูนี้อร่อยมากเทปนี้บอกเลยว่ายังไงก็อร่อย
ใช่
<laughs> ฉีดยาฉีดยาฉีดยา
ไข่นี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่ามันเกรดที่เราทานดิบได้นะครับ
ไม่เพราะว่าคือของเขาดีจริงๆอันนี้ยอมรับนี่ยอมรับ
ใช่ เป็นไข่ออร์แกนิกจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
อุ้ยพี่บอยนี่มันคือเนื้อสองชิ้นประกบกันนี่ว่าอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้พี่บอยจำเพชรได้หรอเพราะว่าวันนั้นหรอที่เจอกับแม่
ใช่ ไม่รู้อ่ะ ใช่ใช่เพราะว่าคือจริงๆมีไม่เยอะที่แบบว่าคุณแม่จะพาแบบพาลูกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในตอนช่วงอายุนั้นนะแต่ช่วงเนี้ยเป็นลูกพาแม่มาละ พี่คะ แม่หนูชอบพี่มากเลยค่ะ จะเจอบ่อย
เอาจริงๆป้าวันนั้นน่ะเพชรอะอายมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะก็ไม่ได้อยากให้แม่พาไปหรอกคือมันดูรู้สึกว่าเราเด็กมากเลย
อ่า เพราะฉะนั้นเราไปทำอะไรแถวนั้นอ่ะ
คือจริงๆวันนั้นเพชรไม่สบายเพชรอะ
อ๋อ
ไปผ่าฟันคุดมาแล้วมันติดเชื้อ แล้วหน้าเพชรก็บวมแล้วจำได้ว่าพี่บอยจะต้องมีอีเวนต์แถวๆนั้นแล้วเราจำได้ว่าเราอยู่บ้านเรานั่งร้องไห้แล้วว่าแบบ
อ๋อ
เราจะไม่ได้ไปเพราะมันพี่บอยมาใกล้บ้านเราขนาดนี้แต่ทำไมเราจะไม่ได้ไปอยู่ดีๆแม่บอกว่าขึ้นรถมา
อ๋อ
แล้วก็พาไปเลยวันนั้นอะแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆคือเป็นวันที่เราแบบเราไม่พร้อมอะแล้วเราแบบ
เป็นวันที่เราหน้าบวม
มันเป็นวันที่เราหน้าบวมอะเราหน้าแย่แย่มากอะจริงๆอะพยายามจะกลับไปหารูปแล้วเอามาให้วันนี้นะแต่มันหาไม่เจออะเพราะว่าย้ายบ้านอะใช่ปานหยิบหนังสือเล่มนั้นมาให้หน่อยดิจะบอกว่ามี
มันนานมากเนอะ สื่ออะไรนะ
ไปค้นในเก๊ะมา เก๊ะมาเลยไปค้นในเก๊ะมาเลยสิ่งนี้ เก๊ะมาเลย
แบบ โห
นี่ตอนอายุเท่าไหร่อะคะเนี่ย
24อะไรอย่างเงี้ยประมาณ 24ประมาณ24
ฮะ พี่เดี๋ยวพี่บอยร้องเพลงตั้งแต่อยู่เท่าไหร่อะ
ถ้าร้องหัวใจผูกกันเนี่ย2022
เป็นเพลงแรกที่รู้จัก
ใช่แล้วก็2023ก็เริ่มมีเพลงเหงา
ถึง
คิดถึงก่อนคิดถึง 2023แล้วก็2024เนี่ยเป็นอัลบั้มเต็ม
คิดถึงก่อน
Peacemaker
นี่
โห
ดูสำหรับน้องเพชรนะครับขอบคุณมากๆนะครับตั้งใจเรียนเลยนะ
แล้วก็มีความสุขมากๆนะ
ตั้งใจเรียน
โหกี่ปีแล้ววะนี่
ตอนเล่มนี้เพชรน่าจะอยู่10 12 13 20 ปีได้
20ปี ประมาณ20 21ปีเก็บไว้อย่างดีเลยอ่ะ
เก็บไว้อย่างดีเหมือนเดิม
โหสุดยอดอ่ะ
เหมือนเดิมเป็น photobook ที่พี่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นจำได้
ใช่ ไม่น่าเชื่อเลยยุคนั้นแบบว่ามีถ่าย photobook ของตัวเองด้วยอ่ะ
เอ อ อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่ามาที่ร้านชาบูคิงแล้วเมนูอะไรที่แบบห้ามพลาดเลย
คือถ้าสมมติมาที่ร้านเนี่ยคนทานเนื้อนะครับที่อยากให้สั่งเลยจริงๆก็คืออยากให้ได้ลอง ตัววากิว จากญี่ปุ่นจริงๆที่ร้านเนี่ยมีทั้งไทยวากิวออสเตรเลียนวากิวแล้วก็มี
อืม
Japanese วากิว3อย่าง
อืม
อยากให้ได้จริงๆอยากให้ได้ลอง ทุกอย่างเพราะว่า texture ของแต่ละเนื้อแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันเงี้ยแล้วแต่ความชอบและสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือน้ำซุปดำ
น้ำซุปดำนะคะ
น้ำซุปดำเนี่ยลูกค้ามากินที่ร้านแล้วก็จะขอกลับบ้านตลอด
อืม
จนตอนหลัง
เห็นมีขายอยู่ใช่ไหม
ต้องทำขายเดี๋ยวให้เขาเอามาให้ดูขอซุปดำหน่อยครับ
อ่า โอเค อันนั้นก็คือเหมือน ready to eat เลยเอาไปที่บ้านอุ่นผสมน้ำแล้วก็เติมผักเนื้อสัตว์ตามต้องการถูกไหมคะ
ใช่ครับเอาไปผสมน้ำ ถูกต้องครับถูกต้องโอ้โหเยี่ยมมากทำการบ้านดีมาก
<laughs> ทำการบ้านมาดีมาก
นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ซองแบบนี้นะครับผสมน้ำ5 เท่าก็คือผสมน้ำอีก1 ลิตร
อ๋อแสดงว่ามันเป็นเหมือนแบบหัวเชื้อที่เข้มข้นมาก
ใช่ผสมน้ำอีก1 ลิตร
ซื้อไปหนึ่งถุงกินได้หลายครั้งนะคะคุ้มค่าแน่นอน
โอ้โหเนี่ยครับ แบ่งรับประทานได้ 3-4 ท่านเลยนะครับนี่
อืม
หาซื้อที่ไหนได้บ้างคะหรือต้องมาซื้อที่นี่
เออสั่งซื้อที่ไหนได้บ้าง
ก็จริงๆซื้อได้ทุกช่องทางเลยครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop แล้วก็หน้าร้านทั้ง2สาขาครับ
อ่า ทุกคนเดี๋ยวเพชรเอาไปปักตะกร้าให้
หุย
<laughs> ปักตะกร้าค่ะปักตะกร้าเออราคาเท่าไหร่คะพี่บอย
แล้วก็ไหว้สวยด้วยเลย 1ซองเนี่ย129 บาทก็ถ้าเป็นของทานเล่นก็จะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับตัวนี้ก็จะขายดีแซลมอน crunchy sandwich นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับเอบิ เป็นกุ้งนะครับตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
เพชรชอบอันนี้
เป็นไทยๆเนาะไทยๆ
เพชรว่าอันนี้รสชาติมันแบบว่าแตกต่างจากอันอื่นแล้วก็แบบมันเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยด้วยแนะนำให้สั่งค่ะ
จริงๆยังมีซูชิอีกเยอะมากแต่กลัวว่าจะแบบจะถ่ายกันจนถึงค่ำก็ยังถ่ายไม่เสร็จ
ไม่ไหว
ตอนนี้ที่เรากำลังมีเลยคือ ready to eat นะครับคือเรามาพักกลางวันเงี้ยลูกค้ามาสามารถนั่งทานคนเดียวแล้วก็กลับไปทำงานต่อได้เลยเริ่มต้นที่99
อื ม
บาท
โอ้ยราคาดีมาก
ใช่แล้วก็เกิดสมมุติว่าคุณทานครบ999 บาทเนี่ยมีสิทธิ์แลกซื้อเป็นไวน์แบบ free flow ด้วยครับ
โอเคพี่บอยฝากผลงานเพลงพี่บอยบ้างค่ะ
ครับตอนนี้ก็มาทำช่องตัวเองครับชื่อช่อง Boy Peacemaker
อืม
แล้วก็จะมีทั้งเพลงใหม่ของตัวเองนะครับแล้วก็เพลงเก่าๆที่เราเอากลับมา
ฟังอยู่ค่ะ อืม
cover ใหม่
อยากได้เพลงจนกว่าฟ้าจะมีเวลา
โอ้โห
คือเป็นเพลงที่เพชรชอบมากอยู่ในอ
จริงเหรอั
ลบั้มแรกใช่จนถึงทุกวันนี้เพชรก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เพราะมากอยู่
ถ้าคุณรู้จักเพลงนี้คุณไม่วัยรุ่นแล้วครับ
ใช่
หนูร้องคาราโอเกะทุกรอบเลยนะคะ
นี่ น้องยังทันอยู
สุดยอด่สุดยอดโอเคโอเค
โอเคได้พี่บอยฝากร้านค่ะ
โอเคครับ Shabu King นะครับมี2สาขานะครับจะมีที่สาขาศาลายานะครับอยู่เลียบคลองทวีวัฒนานะครับแล้วก็จะมีสาขานี้ครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือสาขาพระราม 9 ซอย 37 ครับทั้ง2สาขานะครับมี Delivery ทั้ง2สาขาเลยทางแพลตฟอร์ม Delivery ออนไลน์ทั้งหมดครับ
กดเปิดได้เลยค่ะอยู่บ้านก็สั่งกินได้นะคะไม่ต้องมาที่ร้านก็อร่อยได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ ใช่แล้วเฮ้ยโหคุณคล่องกว่าผมอีกนะ
นี่ <laughs> ได้
ก็ก่อนจบขอเสริมอีกอันหนึ่งค่ะคือด้วยพี่เพชรกำลังจะแต่งงานใช่ไหมคะแล้วก็ล่าสุดที่พี่บอยเพิ่งได้รางวัลมาครอบครัวดีเด่น
อืมครอบครัวดีเด่น
ก็เลยอยากจะแบบ มีคำแนะนำอะไรสำหรับคู่เข้าใหม่ประมาณ
สำหรับชีวิตคู่ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้พี่บอยกับพี่เจี๊ยบคือ คบกันมานานมากจริงๆเพราะ
2,500 ก่อนอื่นต้องดีใจที่ น้องแบบ ประสบความสำเร็จทางด้าน การใช้ชีวิตด้วยนะครับทางด้านการมีอาชีพนะครับแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักวันนี้ก็จะมีครอบครัวขอพูดเป็นทางการหน่อยนะ
อืม ได้ค่ะ
รู้สึกดีใจกับเพชรมากเพราะว่าดีใจที่ประสบความสำเร็จหลายๆอย่าง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับตัวพี่เองอ่ะเวลาเรามีชีวิตคู่อ่ะตัวพี่เองจะมีคติอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าต่างคนต่างให้ทั้งคู่ต่างคนต่างเติมทั้งคู่แล้วมันจะไม่ขาดอีกข้อหนึ่งที่พี่สองคนใช้เป็นเหมือนเป็นกฎสำหรับเราสองคนก็คือว่าทุกครั้งที่มีปัญหาหรือทุกครั้งที่ทะเลาะกันจะไม่ปล่อยให้ข้ามวันเพื่อให้เราได้คุยกันก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้ยน่ารักมากอ่ะจริงๆเพชรว่าดีนะเพราะเพชรก็รู้สึกว่ามันไม่ควรจะค้างคาให้ข้ามวันเนอะความรู้สึกหรืออะไรต่าง
ใช่ คือถ้าเราเริ่มข้ามวันแล้วมันจะขยับไปเป็น2 วัน
ๆ 2 วัน
มันเป็น3วันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนจริงๆการใช้ชีวิตคู่มันไม่ควรจะมีอีโก้ซึ่งกันและกัน
อืม อืม
มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกมันแค่ไม่เข้าใจกันแค่ณตอนนั้นแค่นั้นเอง
อืมขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากครับ
<laughs> ตบมือค่ะทุกคน
ก็ขออวยพรก่อนขออวยพรนะครับขออวยพรให้น้องเพชรมีชีวิตคู่ที่ราบรื่นแล้วก็เติมรักให้กันทุกๆวันขอพระเจ้าอวยพรคู่ของเพชรด้วยนะครั
ขอบคุณค่ะเอาจริงคลิปนี้อ่ะมันเหมือนแบบก็ถือว่าคอมพลีทชีวิตติ่งนะถ้าในอีกมุมหนึ่งถูกไหมอ่ะจากเด็กอายุ13ที่ผมติ่งจริงๆอ่ะจนวันนี้ก็คือฉันผมยาวแล้ว
บ โอ้โห เดี๋ยวผมยาวแล้ว
<laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่บอยมากๆที่วันนี้แบบ
ยินดีมากครับ
ได้มาถ่ายด้วยกันเติมเต็มความฝันเพชรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพชรด้วย ขอบคุณเพชรที่แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมที่ร้านนะครับ
อร่อยมากค่ะโอเคน้องๆก็บอกว่าคัดได้แล้วเพราะหนูหิวแล้วค่ะ
อยู่แล้วโอเค
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
กินครับ
ชิมชิมชิม
เริ่มเลยนะคะ
โอ้
อุ้ย
อุ้ยมันกรอบมากอ่ะ
มันกรอบจริง
อุ้ยหอมคาราเมลมาก
นี่
ไม่อันนี้จริง
จ้ะ
อืม
เจ้าของช่องแบบใด
ทำทุกหน้าที่ค่ะ
อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อย
มันเลิศนะ
อ่ะมันเลิศ
ไม่คือเหมือนขนมปังอ่ะมันนุ่มใช่ปะแล้วพอเป็นคาราเมลแล้วมัน เหมือนมันกำลังเขาเรียกอะไรนะ
มันกรอบนะข้างหน้าตรงนี้มันกรอบ
กรอบกำลังดีอ่ะเออมันก็เลยกรอบนอกนุ่มในอ่ะเขาเรียก
มัน caramelize
ใช่
อืม
ก็คือถ้าพี่เพชรไม่จ้วงตอนเนี้ยเราก็จะกินกันหมดละ
จะหมดแล้วใช่ไหม
เออใช่
อืม
ดีไหมดีไหม
อร่อย
อร่อยไม่ถึง1 นาทีหมดละ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
มาปอกอันนี้เร็วมาปอกอันนี้เร็วน้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำตาลเชื่อม
โอ้โห นี่อยู่ดีอ่ะ
พอก่อนพอก่อนชิมก่อนว่าหวานพอยัง
อ๋อ
ว้าว
อ่ะกินเลยทุกคนจ้วงจ้วงจ้วง แล้วก็แตะผงคินาโกะนิดนึงแล้วก็ระวังไอเวลากิน
อุ้ย ใจมันหน่อยจ้ะ
พี่ตักเยอะไปหน่อย พี่ตักเยอะไปหน่อย
เฮ้ย
อันนี้ก็คือไอเลยนะ
ง่วงเยอะมาก คือค่อยๆกินอยู่ไอ
หวานไม่พอยังหวานไม่
ยังไม่หวานยังไม่หวาน
ต้องเติมอีก
พอ โอเค อาหารก็อร่อยเนอะของหวานก็จึ้ง
ของหวานก็อร่อย